คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่มาดามพลอย
สวัสดีน้องออม
เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดีกว่า เรื่องราวเป็นยังไง เชิญเล่าได้เลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะคะว่ามีคนติดต่อพี่มานะคะ
ค่ะ
เจ้าของเรื่องอยู่สวิตเซอร์แลนด์เขามาขอเล่าประสบการณ์น้องสาวแท้ๆของเขาหรือชื่อน้องกิฟ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนที่มั่นใจว่าฉันสวย ฉันมีเสน่ห์ อย่าทะนงตัวในเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
นะคะ คือสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน คือสวยทั้งคู่ พี่เห็นรูปเขาแล้วล่ะเขาสวยทั้งคู่เลยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าน้องสาวเขาอะชื่อกิฟคนเนี้ย เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และสวยมาก
อืม
สวยชนิดที่เดินแล้วผู้ชายหันหลังมอง แต่กิฟเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบให้ผู้ชายมาจีบ
ค่ะ
ให้หล่อรวยโปรไฟล์ดีมาจีบกิฟก็ไม่เอา
อืม
กิฟจะชอบผู้ชายที่มีครอบครัวแล้ว
ฮะ
มีเมียแล้ว
อืม
หรือมีแฟนแล้ว มันเป็นการทดสอบเสน่ห์ตัวเองว่า ถ้าฉันแย่งเขามาได้อะ แปลว่าฉันเหนือกว่าเธอ
อุ๊ย
ผู้หญิงประเภทนี้มีอยู่จริง เขาอะไม่สนใจเลยว่าครอบครัวจะพังหรือไม่พัง เขาขอให้ได้ผู้ชายคนนั้นมาเพื่อชัยชนะของตัวเอง
อืม
คือเขาทำพฤติกรรมนี้มาตั้งแต่อายุ20 กว่าๆ
ค่ะ
จนมา25 26 คือง่ายๆเลยว่าแย่งผัวเขามานับไม่ถ้วน
อืม
เจอทั้งเมียของผู้ชายตามไล่ล่าตามตบตามตีนางก็สู้กลับ คือนางไม่สนใจเลย บางคนนี่ถึงขนาดเมียมาขอร้องว่าให้เลิกยุ่งกับผัวเขา ให้เห็นแก่ลูก กิ๊กกลับใช้คำพูดที่ว่าไม่มีปัญญาดึงผัวตัวเองกลับไปหรอ
อืม
คือใช้คำพูดแบบนี้
ค่ะ
นางจะเลิกกับผู้ชายคนนี้ต่อเมื่อนางได้เหยื่อใหม่ โดยเฉพาะนางไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณเอ็ม ผู้ชายคนนี้รับราชการอยู่ในกระทรวงกระทรวงหนึ่ง
ค่ะ
ค่อนข้างมีฐานะและมีธุรกิจส่วนตัว ผู้ชายคนนี้นางรู้จักเพราะว่านางไปฝึกงาน เพราะว่าตอนนั้นนางเรียนอยู่ปี 4อะฝึกงานเตรียมจบนะคะ พอเจอผู้ชายคนนี้ ตอนแรกนางไม่สนใจเลย แต่มันเหมือนมีโจทย์ท้าทายเลยว่า ฉันจะต้องเอาคนนี้ให้ได้ เพราะว่าให้ท่ายังไงผู้ชายคนนี้ก็ไม่สน คือเขารักเมียเขามาก
อืม
แล้วลูกเขา เขาก็รักลูกเขามาก แล้วเขาก็ไปคอยติดตาม IG Facebook ผู้ชายคนเนี้ย ของคุณเอ็มเนี่ย ก็จะโพสต์แต่ครอบครัวที่มีความสุขเป็นครอบครัวสุขสันต์ยิ่งทำให้กิฟอยากได้ผู้ชายคนนี้ เลยพยายามให้ท่าทุกทาง
ค่ะ
จนมีอยู่วันหนึ่งมีงานเลี้ยง แล้วนางก็ใช้มารยาหญิงที่นางมีอ่ะสารพัดเลยทั้งเมาบ้างขับรถไม่ไหวเพื่อให้คุณเอ็มไปส่ง ความที่คุณเอ็มเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้น เห็นว่าเป็นน้องฝึกงานและแต่งตัวค่อนข้างเซ็กซี่ ไม่กล้าให้กลับแท็กซี่ เลยจะไปส่ง
ค่ะ
ก็คือเข้าทางนางอ่ะ นางก็เล่นบทของนางไปตามนั้นแหละ ด้วยการอ่อยผู้ชายคนนี้
อืม
ผู้ชายมันก็คือผู้ชายวันยังค่ำมาออม มันก็ต้องแบบนะ มันก็ต้องไหลตามน้ำ คือเอาง่ายๆว่าผู้หญิงสวยระดับนั้นน่ะ มานั่งแบบทำเป็นแกล้งเมาละอ้าขาให้เห็นน่ะ รักเมียยังไงมันอาจจะสติหลุดได้ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยกิ๊บเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมารยาค่อนข้างสูง ในการที่จะล่อผู้ชายคนหนึ่งจนในที่สุดพลาดพลั้งมีอะไรกันในรถ พอมีอะไรกันในรถเนี่ย วันต่อไปกิ๊บพยายามที่จะลุกคนนี้ให้ได้ ผู้ชายพยายามที่จะออกห่างนะ
อืม
แต่นางลุกไง และความที่นางสวยมันก็เลยไปพลาดพลั้งครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่
ค่ะ
คราวเนี้ยเหมือนนางต้องการชัยชนะแล้ว ต้องการประกาศให้เมียหลวงรู้ นางแอบตั้งกล้องถ่ายรูประหว่างมีความสัมพันธ์กับคุณเอ็มส่งไปให้ผู้หญิงที่เป็นเมียดู
อืม
แต่สิ่งที่เมียหลวงตอบกลับมาคือคำว่าค่ะ คำเดียว ถึงขนาดว่านางอยากรู้ว่าทำไมเมียหลวงคนเนี้ย ไม่ด่านาง ไม่ตีโพยตีพาย ซึ่งปกติอะนางส่งไปแบบเนี้ยหาเมียคนอื่นเนี่ย
อืม
ต้องโดนด่ากลับมา หรือต้องโทรมาคุย แต่กิ๊บกลับสงสัยกับผู้หญิงคนนี้ว่าทำไมนิ่ง จนกิ๊บไปถึงบ้าน ไปหาคุณเอ็ม
ค่ะ
ไปเจอเมียด้วย เมียหลวงบอกว่าทานข้าวมาหรือยัง
อืม
ถามคำนี้แทนที่จะโกรธแต่สีหน้าของเมียหลวงเนี่ย คือนิ่ง แววตาคือนิ่ง สีหน้านี่คือคาดเดาข้างในได้ยากมาก วันที่ไปเนี่ย เจ้าของเรื่องเนี่ย พี่สาวกิ๊บที่เล่าเนี่ยก็ไปด้วยเพื่อที่จะห้ามน้อง แต่ห้ามไม่ได้ไง และทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะ กิ๊บจะเล่าให้พี่สาวฟังหมด
ค่ะ
ที่มาถ่ายทอดให้พี่ฟัง นางก็เลยยิ่งโมโหไปใหญ่ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่โมโห ไม่ตีโพยตีพาย
อืม
คราวนี้นางก็เลยแบบพยายามที่จะอ่อยทุกทางผู้ชายคนนี้ แล้วบอกว่าให้เลิกกับผู้หญิงคนนี้ได้ไหมมาอยู่กับนาง
ค่ะ
ผู้ชายไม่เลิก จะทำไงก็ได้ให้ผู้ชายคนนี้เลิกทำคุณไสยขั้นต่ำฉบับผู้หญิง คือการเอาน้ำล้างเพศให้ผู้ชายกิน
อืม
อย่าทำตามนะ เตือนเลยว่าอย่าทำตามคุณจะตกต่ำไม่มีที่สิ้นสุดเลย ผู้ชายหลง คราวนี้หลงปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นไสยขั้นต่ำอะน้องออม
ค่ะ
หลงแต่ก็ยังมีสติก็ยังอยู่กับเมียยังไงก็ไม่หย่า กิ๊บก็พยายามที่จะทำทุกทางบางทีก็แกล้งมาทำอะไรในรถแล้วก็คือถ่ายรูปส่งให้ผู้หญิงดู
อืม
ผู้หญิงคนนี้ก็นิ่งจนเหตุการณ์ผ่านไปประมาณได้2 เดือนหลังจากที่พยายามจะทำทุกทางให้ตัวเมียหลวงเนี่ยโมโห
ค่ะ
กลับไม่โมโหนางก็ยิ่งต้องการที่จะพิสูจน์ความสามารถเข้าไปใหญ่ว่าจะทำให้เขาเลิกกันได้ไหมนางก็คิดแผนชั่วสารพัดทั้งจะเจาะถุงยางผู้ชายเพื่อให้ตัวเองท้องเพื่อจะสารพัดเลยเพื่อที่จะทำก็ได้ให้เลิกอ่ะ
อืม โอ้โฮ
ในระหว่างที่นางกำลังมีความคิดนี้อยู่นางก็ค่อยๆเคลิ้มหลับไปคืนนั้นที่นางค่อยๆกำลังหลับไปเนี่ยน้องออม
ค่ะ
มีความรู้สึกเหมือนมีนิ้วแหลมๆสะกิดที่ เพศของเธอข้างล่าง
อืม
สะกิดแล้วก็ล้วงเข้ามาข้างในล้วงเหมือนเล็บเนี่ยจิกเข้าไปข้างในแล้วกิ๊บสะดุ้งตื่นขึ้นมามีความรู้สึกเจ็บข้างในจริงๆกิ๊บเลยเอาทิชชู่มาลองซับดู มีเลือดออกซึมออกมา
ค่ะ
กิ๊บเริ่มสงสัยว่าอะไรมันเข้าไปข้างในก็เลยไปหาหมอในวันรุ่งขึ้นตรวจดูว่าหนูมีความรู้สึกเจ็บข้างในเหมือนอะไรมันล้วงเข้าไปแล้วมีเลือดออกมาเมื่อคืนซึม ซึ่งหมอตรวจภายในก็ปรากฏว่าปกตินางก็คุ้นคิดว่าหรือว่าเรา อันนั้นหนักไปหรือเปล่ากับผู้ชายทำให้เจ็บ
อืม
คราวนี้วันนั้นนางก็เรียกคุณเอ็มมาหาที่ห้องก็มามีอะไรกันอีก คุณหลังจากเสร็จปุ๊บคุณเอ็มก็กลับไปพอกลับไปเสร็จเนี่ย นางก็ส่งรูปไปให้เมียหลวงดูอีกละ ส่งคลิปไปให้ดูด้วย
ค่ะ
ซึ่งนางโง่จริงๆนะถ้าตามกฎหมายเมียหลวงฟ้องชู้นางตายเลยนะ
อืม
นางโง่ตรงนี้แต่นางอยากให้ฟ้องอะเพราะว่าถ้าฟ้องเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เดือดแล้ว ฉันเดือดฉันโมโหแล้วแต่ก็กลายเป็นว่าเมียหลวงไม่ฟ้องชู้ไงคราวนี้นางส่งคลิปไปให้ดูนางก็ยิ้มยิ้มย่องแล้วคราวนี้ระหว่างที่อาบน้ำอยู่ถูสบู่มันมีความรู้สึกเหมือนอะไรวิ่งอยู่ในบริเวณมดลูก แล้วจะมีความปวดท้องมดลูกคล้ายๆประจำเดือนจะมา
ค่ะ
แต่ประจำเดือนเขาเพิ่งหมดไม่ถึง5 วันมันไม่มีทางที่ประจำเดือนจะมาชนกันได้ไหวขนาดนั้น ผู้หญิงด้วยกันจะรู้เรื่องนี้
ค่ะ
คิดบอกมีความรู้สึกเหมือนปวดมดลูกแล้วมันมีอะไรหลุดออกมาซึ่งไอ้ที่หลุดมาเนี่ยมันเป็นก้อนเนื้อ กิ๊บตกใจมากว่าหรือว่าเราท้องแล้วหลุดแต่เป็นไปไม่ได้เพราะประจำเดือนเพิ่งหมดคราวนี้กิ๊บก็เลย
ค่ะ
เอาก้อนเนื้อนั้นน่ะเอาถุงพลาสติกมาจับดู ปรากฏว่าในก้อนเนื้อนั้นน่ะ มันมีคล้ายๆเส้นผมแล้วก็เส้นด้าย
อืม
เป็นเส้นด้ายสีออกดำๆกิ๊บเลยดึงไอ้เส้นด้ายออกจากก้อนเนื้อเส้นด้ายนี้ยาวประมาณศอกหนึ่งค่ะน้องออม
ค่ะ เออ
กิ๊บก็สงสัยว่ามันคืออะไรก็ตกใจก็ทิ้งชักโครกไปคืนนั้นระหว่างที่กิ๊บกำลังหลับอยู่อ่ะ รู้สึกเหมือนมีอะไรอ่ะ เป็นดุ้นๆมาดันบริเวณนั้นของน้อง แล้วพรุบเข้าไปข้างในพอพรุบเข้าไปความรู้สึก น้องบอกว่า เหมือนกำลังมีเพศสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่มีตัวตนพอตื่นเช้ามา
อืม
บริเวณมีอาการช้ำและคล้ำ แล้วก็มีหนอนออกมา
ว้าย
แล้วคราวนี้มันเริ่มมีเลือดดำออกมาคือน้องเช็ดออกมาเนี่ยเป็นหนอนติดมาในตัวกระดาษทิชชู่เลยค่ะน้องออม
อื้อฮือ
เป็นหนอนตัวสีขาวดึบๆคือหนอนเนี่ยจะมีสองประเภทถ้าเป็นหนอนที่ขึ้นต้นไม้ใบไม้มันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะแต่นี่เป็นหนอนออกขาวๆเหมือนที่ขึ้นของเน่า
ค่ะ
กิ๊บตกใจมากโทรหาเจ้าของเรื่องคือพี่สาวให้พาไปหาหมอ พอไปหาหมอตรวจปกติทุกอย่างเลยไม่มีอาการผิดปกติจากเครื่องข้างในอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
กิ๊บเลยเอา ไอ้รูปที่ถ่ายก้อนมดลูกก้อนเนื้อนั้นนะให้หมอดู หมอก็พิเคราะห์ว่ามันอาจจะเป็นเลือดตกค้างจากการมีรอบเดือนคือตามหลักทางการแพทย์เขาก็วิเคราะห์อะแต่ข้างในมันปกติไง
อืม
คราวนี้กิ๊บก็เลยเริ่มสงสัยว่า ใครทำอะไรเรา พอผ่านไป2 วันคุณเอ็มมาหา ก็มามีอะไรกันแต่ช่วงมีอะไรกับคุณเอ็มมาปกตินะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่พอหลังจากคุณเอ็มกลับไปเมื่อไหร่อ่ะ มันจะมีความรู้สึกช่วงนอนตลอดหรือว่าจะมีดุ้นปริศนาผุบเข้าไปข้างในของเธอแล้วก็ทำแบบนั้น
ค่ะ
และทุกครั้งที่ตื่นมาจะต้องมีเลือดออกมาเน่าๆแล้วมีหนอนออกมาตลอด
อือฮึ
คราวนี้นางมั่นใจแล้วนางโดนของ ก็ไปสรรหาคนมาแก้ของจนไปเจออาจารย์คนหนึ่ง
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าเจออาจารย์คนนี้ กระทำซ้ำ
อืม
หลอกให้ไปนอนด้วย ไม่ได้แก้อะไรให้เลยนอกจากแก้ผ้าอย่างเดียว นะคะก็เจอกระทำซ้ำ นางก็เจ็บใจก็เลยอยากจะรู้ว่าใครมันทำ
ค่ะ
ซึ่งนางก็คิดกับเพื่อนแล้วว่าเป็นใครเป็นเมียคนไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีปัญหากับบรรดาเมียผู้ชายทุกคนที่กิบไปยุ่งมาทั้งหมดเลยออม
อืม
โดยมองข้ามเมียคุณเอ็มไปเพราะคิดว่าเมียคุณเอ็มไม่น่าจะทำอะไรเพราะว่านิ่งมากจนวันหนึ่งอ่ะ เพื่อนของกิฟอ่ะพาไปหาหมอแขกคนหนึ่ง ซึ่งคนนี้บอกเลยว่าเส้นผมบังภูเขา
อืม
คนที่ทำคือคนที่ไม่คาดคิด แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผู้หญิงคนนี้มีศีลมีธรรมด้วย แต่สิ่งที่กระทำกิฟอ่ะ คือผีบรรพบุรุษผีปู่ผีย่าที่ผู้หญิงคนนี้บูชาไว้
อืม
เหมือนกับผีบรรพบุรุษมีความโกรธแค้น คราวนี้กิ๊ฟก็เลยสงสัยเมียคุณเอ็มแล้วเพราะว่าคำใบ้จากหมอคนนี้มันเข้าข่ายที่สุด ความอยากรู้เลยให้คนสืบหรือว่าอยากรู้ว่าครอบครัวของทางเมียคุณเอ็มเป็นยังไง
ค่ะ
ระหว่างที่ให้สืบเนี่ยกิ๊ฟก็มีอาการอย่างเงี้ยทุกคืนเลยนะจนไม่สามารถนอนกับคุณเอ็มได้
อืม
นะคะ คราวนี้เขาถึงขนาดจ้างนักสืบนะก็เลยรู้ว่าครอบครัวของเมียคุณเอ็มเนี่ย เป็นคนที่มีเชื้อสายประเทศเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งละกัน แล้วพ่อตาของคุณเอ็มอ่ะพ่อของเมียคุณเอ็มอ่ะเป็นในทางหมอธรรมแล้วคือถ้าตามความเชื่อคนทางนู้นเขาจะมีการบูชาผีปู่ผีย่าผีบรรพบุรุษซึ่งถ้าบูชาดีๆลูกหลานทำดีสร้างบุญดีผีปู่ผีย่าผีบรรพบุรุษเนี่ยค่ะ จะคอยปกปักรักษาลูกหลานและจะคอยเหมือนกับว่า ใครที่ทำไม่ดีกับครอบครัวลูกหลานฉันอะฉันจะทำคืน
ค่ะ
กิฟรู้แน่นอนเลยว่ามาจากทางนี้แล้วจะทำยังไงเพราะมีอาการแบบเนี้ยแล้วร่างกายเริ่มทรุดโทรมลงทุกครั้ง
อืม
ไปหาหมอกี่ครั้งก็ปกติไปหาหมอทุกครั้งที่ไปหาหมอเนี่ย คือปกติหมดเลย พอกลับมาเนี่ย ก็จะเป็นอาการเดิมคือ เริ่มมีหนอนออกมาตลอด แล้วมีน้ำหนองไหล แม้กระทั่ง ปัสสาวะก็มีอาการเจ็บปวดแล้วเหมือนมีก้อนหลุดมาตลอดจังหวะนั้นช่วงนั้นเผอิญอ่ะพ่อของคุณเอ็มเสียคุณเอ็มก็เลยบวชหน้าไฟเหมือนกับแค่การบวชหน้าไฟเนี่ยทำให้อะไรต่ำๆที่กิ๊บทำใส่คุณเอ็มอ่ะหลุด
ค่ะ
คุณเอ็มมีสติขึ้นแล้วก็คือบอกว่าจะไม่ไปยุ่งกับกิ๊บอีกซึ่งเมียก็ไม่พูดอะไรคือนิ่งมาก ยิ่งนับวันกิ๊บยิ่งมีอาการทรุดโทรมลง
อืม
จนเจ้าของเรื่องคือพี่สาวเขาอะมาดูแล ก็เห็นว่าน้องนอนซมแล้วก็เหมือนมีเลือดมีหนองออกมาตลอด คราวนี้ไปหาหมอรอบล่าสุด หมอกลับพบว่าข้างในมีอาการอักเสบ
ค่ะ
เหมือนมี ความสัมพันธ์รุนแรงหมอก็ให้ยามาใส่ข้างในแล้วก็กินยารักษาก็ไม่ดีขึ้น โรงพยาบาลที่ไปก็เอกชนอย่างแพง ก็ไม่ดีขึ้นเปลี่ยนไปกี่หมอทุกหมอก็ลงความเห็นแบบเดียวกันหมดว่า
ค่ะ
น้องได้กระทำตนเอง นะคะน้องก็บอกว่าไม่ได้ทำตนเอง เถียงยังไงก็คือเถียงไม่ขึ้นเพราะจากการตรวจข้างในอ่ะมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
จนท้ายที่สุดน่ะกิ๊บเป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
คราวนี้ก็ต้องเข้าขบวนการรักษาเงินทองที่มีที่ไป อะไรจากผู้ชายมาก็เริ่มล่อยหล่อลงความสวยงามเริ่มหมดลงผมร่วงจากผู้หญิงสวยมากๆกลายเป็นผู้หญิงที่ดูไม่ได้เลย
อืม
แล้วในที่สุดก็ยุติการรักษาเพราะหมอบอกว่าเซลล์มะเร็งลามไปหมดแล้ว แล้วก็ช่วงที่ยุติการรักษาก็มี พยาบาลมาดูแลโดยที่พี่สาวกิ๊ฟคือเจ้าของเรื่องนั่นแหละเป็นคนจ้างพยาบาลมาดูแล
ค่ะ
คราวนี้ช่วงที่นอนอยู่บ้านเนี่ย ทุกคืนก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมค่ะน้องออม
อืม
ว่ามีอะไรเข้ามาข้างในแล้วก็ทำแบบนั้นเหมือนเดิมจนในที่สุดน่ะกิ๊ฟรู้ตัวว่าไม่ไหวละอยากขอเจอเมียคุณเอ็มเพื่อขอกราบอโหสิกรรม
อืม
พี่สาวเขาก็เลยไปตามเมียคุณเอ็มมาเล่าให้ฟัง ว่าน้องอยากอโหสิกรรมเพราะตอนเนี้ยยังไงคือน้องก็ดูว่าไม่รอดแล้ว
ค่ะ
เมียคุณเอ็มก็เลยมาหาแล้วก็บอกแค่คำหนึ่งว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลยฉันอโหสิกรรมกับสิ่งที่เธอทำกับฉันกิ๊บพนมมือไหว้แล้วก็พยายามที่จะลุกมากราบเมียคุณเอ็มเพื่อขออโหสิกรรม ก็ได้อโหสิกรรมกันหลังจากนั้นแค่2 วันกิ๊บก็เสียชีวิตลงวันที่เสียเนี่ยเหมือนทวารทั้ง5เปิดอะค่ะน้องออม
ค่ะ
ทุกส่วนเลยอะมีหนอนออกมาทุกส่วนเลยค่ะทั้งหูจมูกตา จนไม่สามารถที่จะเปิดโลงศพได้ในวันเผาอะค่ะเนี่ยค่ะคือจุดจบของผู้หญิงที่พยายามจะหยามจิตใจผู้หญิงด้วยกันโดยคิดว่า ตัวเองสวยตัวเองเก่งตัวเองมีเสน่ห์จะทำอะไรก็ได้
อืม
นี่ค่ะคือจุดจบ เรื่องของน้องกิ๊ฟขอจบไว้แค่นี้พร้อมกับ คำสอนละกันนะคะว่า ถ้าเราสวยเราต้องหาผัวเองได้ค่ะ
อุ๊ย
พูดได้คำนี้คำเดียวเพราะว่า พี่สาวน้องกิ๊ฟเป็นคนฝากคำนี้มาจริงๆ
อืม
พี่ฟังอ่ะจริงๆแล้วคือแรงกว่านี้แล้วมันมีหลายช็อตที่ไม่สามารถเล่าได้มากกว่านี้นะคะ
เออต้องบอกว่าอันนี้เรื่องราวทั้งหมดถูกต้องไหมคะพี่มาดามพลอย
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังคะคือเรื่องเนี้ยมัน ค่อนข้างเซนซิทิฟต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดเมื่อกี้มีหลุดคำต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะบอกแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้ น้องสาวของเจ้าของเรื่องได้เสียชีวิตแล้ว ก็ถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นวิทยาทานก็ร่วมอุทิศบุญส่งบุญให้แล้วกันนะคะแต่จะบอกว่า เรื่องแบบนี้ มันมีอยู่จริงหมายถึง คนที่ขออนุญาตแล้วกันนะคะพูดนิดเดียว
อือฮึ
ที่อยากเช็คเรตติ้งตัวเอง แต่ใช้วิธีผิด
อือฮึ ค่ะ
ๆในตอนแรกที่พี่มาดามพลอยบอกว่า
อืม
คุณกิฟต์เลือกจะยุ่งเฉพาะกับคนที่มีครอบครัวแล้ว นั่นเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าโอเคถ้าเกิดผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วมาสนใจเรานั่นแสดงว่า เราดีเราสวย เขาถึงมาสนใจ ผิดตั้งแต่คิดแล้วผิดตั้งแต่ความคิดแบบนี้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็
คือ
ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
พี่ฟังพี่ก็แบบ ผู้หญิงอย่างนี้มีจริงนะแล้วแบบ จริงๆหลายช็อตที่พี่ตัดออกไม่กล้าเล่าต่อเพราะว่าพี่ฟังแล้วพี่แบบ มันไม่ไหวแล้วจริงๆคือเอาเราคัดออกมาเฉพาะสาระสำคัญ
ค่ะ
แต่น้องเจ้าของเรื่องเขาก็โอเคเพราะเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ออกอากาศมันจะต้องแบบบางคนเซนซิทีฟแรงบางคนก็รับฟังเพื่อเป็นวิทยาทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่างั้นอันไหนที่พี่คิดว่ามันแรงไปพี่ตัดออกนะ ก็พยายามตัดออกไปหลายช็อตอยู่เหมือนกันนะคะ
ออมจะบอกแบบนี้ว่าคนที่
<chuckles>
ยุ่งกับแฟนคนอื่นหรือครอบครัวคนอื่น หรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ไปมีคนอื่น ไปมีชู้ ไปแอบคุยกับคนนู้นคนนี้ ออมจะบอกว่าเป็นการจุดไฟเผาตัวเอง รอแค่วันหนึ่งไฟมันเผาตัวแค่นั้นเอง มันเผาไปหมดทั้งตัวแล้ว เพราะว่าคือบ้านมันร้อนอะ ไม่มีทางหรอกนะ คนที่แบบอยู่แบบวันหนึ่งปุ๊บ ไม่เอาอะไรหรอก แค่แบบอยากยุ่งเฉยๆ ก็จะอยู่เป็นที่สองมานี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีทาง เพราะว่าหนึ่งตัวเองก็อยากเป็นตัวจริง อยากเป็นโนหนึ่งเหมือนกัน นึกออกไหม
ใช่ค่ะ
มันจะค่อยๆพัฒนา level ของความเห็นแก่ตัวขึ้นไปเรื่อยๆ และจะบอกว่าถ้าเกิดเราเริ่มทำผิดแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาว่าไม่มีวันไหนที่เราจะนอนแบบมีความสุขหรือว่าหลับตาได้แบบสนิทหรอก เพราะเราทำผิดอยู่ไง และโชคดีอย่างหนึ่งนะคะที่คุณกิฟไม่ตั้งท้อง ไม่อย่างนั้น
ใช่ ทั้งๆที่พยายามทุกอย่างเลย
ลูกที่เกิดออกมาจะเป็นลูกที่เกิดจากความไม่ตั้งใจอะค่ะ จะเกิดจากกับความเอาชนะ
อืม
แล้วเด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โชคดี
ค่ะ
โชคดีตรงนี้นี่แหละ สุดท้ายแล้วเห็นไหมคะมันก็
ก็เป็น
ยังไงคะ
เพราะเหตุเนี้ยเจ้าของเรื่องเขาบอกว่ามาดามเชื่อไหมว่าพอกิ๊บตายเนี่ยญาติทุกคนอะคือแบบตั้งแง่รังเกียจหนูด้วยนะทั้งๆที่หนูไม่รู้เรื่องหนูเตือนน้องจนทำให้หนูต้องแบบมาอยู่ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
หนูไม่ได้มีส่วนร่วมหนูเตือนน้องแต่เหมือนหนูผิดที่พาไปเป็นเพื่อนน้องไปบ้านของคุณเอ็มตอนนั้นแค่ครั้งเดียวกลายเป็นญาติทุกคนพารังเกียจแม้กระทั่งแม่ก็ไม่มองหน้า
อืม บางอย่าง
ว่าทำไมแบบพี่ไม่ดูน้องเพราะว่าแม่ให้พี่ดูน้องอะแม่อยู่ต่างจังหวัดไงแม่ก็กลายเป็นว่าพาลโกรธลูกคนโตไปด้วยเนี่ยแหละทำให้แกก็เลยตัดสินใจไปอยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศแล้วก็คือมีชีวิตครอบครัวที่นู่นนะคะ
อืม บางทีกรรมมันไม่ได้เกิดจากการติด ได้รับทายาทกรรมจากชาติที่แล้วหรอก ก็ชาตินี้เราเป็นคนสร้างเองนี่แหละ
ค่ะ
แต่มันแค่ไม่รอให้เราไปรับกรรมแบบ
ใช่ค่ะ
โอ้ ชาติหน้าให้เราไม่รู้แค่นั้นเอง ศีลข้อ5เขาถึง
ค่ะ
ศีล5ข้อเขาถึงบอกว่า เรื่องที่ร้ายแรงที่สุดนะ ก็คือนี่แหละ ศีลข้อ3 แล้วก็ฆ่าสัตว์ คือทุกอย่างมันร้ายแรงหมดแหละ แต่ว่าพอมันไปนอกลู่นอกทาง นอกใจเนี่ย มันไปเจอสาเหตุอื่น ไหนๆจะโกหก ไหนจะเกิดจากการทำร้ายคนอื่น เห็นไหม มันไปผิดไปหมดเลยค่ะ ชีวิตลงเหว ตั้งแต่คิดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ ไปถึงการทำคุณไสยอีกต่างๆ
ค่ะ โอ้ย
โอ้โห ก็ตอนนี้ก็เสียชีวิตแล้วก็ส่งผลบุญเรื่องนี้แล้วกันนะคะให้เป็นวิทยาทานแล้วกันส่งบุญให้กับ น้องสาวนะคะที่ชื่อว่าคุณกิฟต์ ของเจ้าของเรื่องที่มาเล่าให้กับพวกเราฟังในวันนี้แล้วกัน
ค่ะ
ฟังให้เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ฟังนะ
ค่ะพี่ก็ วันนี้ก็คุยกับเจ้าของเรื่องหลายรอบมากเพื่อที่จะแบบ
ค่ะ
recheck ว่าประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้ได้ไหมเพราะว่าพี่ก็กลัวหลุดแบบมีหลุดไปนิดนึงความที่แบบนิดนึงเพราะว่าตั้งใจมากที่จะแบบจำเนื้อเรื่องแล้วมาเล่า
อืม
แล้วก็ตั้งใจมากที่จะรู้ว่าจะต้องตัดอันไหนออกไปอย่างเงี้ยก็แบบนิดนึงขอโทษทุกคนตรงนี้นิดนึงเนาะเพราะว่าแบบเราตั้งใจที่จะจำว่าอันไหนเล่าได้ไหนเล่าไม่ได้ตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืมเนาะ ถ้ากรรมมันแค่เสียชีวิตแล้วจบก็ดีไปแต่ดูระหว่างช่วงก่อนเสียชีวิตค่ะโอ้โฮทุกข์ทรมานมาก
ค่ะ ค่ะ
อืมเนาะก็ อย่าทำบาปทำกรรมเลยค่ะ เฉพาะแค่ทุกวันนี้เอาตัวรอดได้ทุกวันมันก็เป็นเรื่องยากแล้วสำหรับบางคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมทำผิดครั้งเดียวมันก็เหมือนติดตัวไปตลอดชีวิตนั่นแหละค่ะ โอเคนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดไสยเวทสวะสาร่านพี่มาดามพลอยอยากฝากช่องทางติดตามอะไรไหมคะเชิญได้เลย
ค่ะ ก็ของพี่ก็ช่องทางเดิมนะคะก็คืออยู่ใน YouTube กับ TikTok นะคะ
ค่ะ
นาคะบารมีนาคาธรรมก็ส่วนมากก็จะอัพแต่รูปนางรำอะไรแบบเนี้ยเพลงที่แต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้นิ่งๆอยู่ <chuckles> ยังไม่ได้ทำผลงานใหม่ค่ะ
ค่ะ นะก็เข้าไปติดตามกันได้
แต่ก็ติดตามได้มีอะไรส่งข้อความมา inbox สอบถามข้อมูลอะไรได้นะคะ
นะคะตามช่องทางที่เมื่อกี้พี่มาดามพลอยบอกเลยวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ตั้งใจเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกัน
ค่ะ ฝากน้ำพริกไปกับเจกได้ชิมไหม <chuckles> น้ำพริกกากหมูฝากจากเจกบัตรไปอะค่ะ <chuckles> น้องออมได้ชิมไหม
อ๋อโอเควันนั้นใช่ไหมอร่อยมากเลยค่ะอร่อยค่ะ
ค่ะพอดีของน้องนางรำเขาทำให้ก็ช่วยอุดหนุนกันแล้วเดี๋ยวปีใหม่พี่ส่งไปให้อีกนะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลย อุ๊ยน่ารักคิดเงินก็ได้นะคะพี่มาดามพลอยเกรงใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าอุดหนุนแม่ของน้องนางรำพี่เนี่ยแหละก็
จะได้ช่วยกัน
สั่งไว้ออเดอร์ล่วงหน้าแล้วก็คือ70กระปุกอะค่ะเอาไว้แจกคนอื่นด้วย
อา
แจก FC หลายๆคนพวกพี่เกดอะไรอย่างเงี้ยได้รับหมดคือเราก็ไล่ขอที่อยู่เพื่อที่จะส่งให้ทุกคนนะคะในช่วงปีใหม่
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่ลำพลอยมีเรื่องอีกยินดีนะคะเรียนเชิญได้เลย
มีเรื่องค้างกับน้องตะวันอีกเรื่องนึงซึ่งตอนแรกว่าจะเล่าเรื่องนั้นแต่มาเจอเรื่องนี้มันโหดกว่าก็เลยเอาเรื่องนี้ก่อนน้องตะวันเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
โอ้โฮ โหดจริงโหดจริงได้เลยค่ะยังไงเดี๋ยวรอฟังเรื่องจากพี่มาดามพลอยนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสนใจติดต่อโฆษณาโทร 099-416-2392 รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามฉัน จะคิดบัญชีกับคนพวกนั้น นี่คืนเผาผี จะได้รู้ ว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน จำเอาไว้ว่ากูจะตามติด อย่าได้คิดแม้แต่จะหนี จะคิดบัญชีทุกภพทุกชาติไป